กะกราบสบายดีพี่น้องยามแลง คลิปนี้กะพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ออกมาถ่ายไก่ชนหากินเหยื่ออยู่ทุ่งนาพี่น้อง มื้อนี้กำลังพากันเลาะกินเหยื่ออยู่ ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณ 4 โมง สิเข้า 5 โมงพี่น้องตอนนี้ คลิปนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากเถียง จากบริเวณเถียง มาพาพี่น้องมาเลาะทุ่ง เบิ่งไก่ชนหากินเหยื่อตามทุ่งนาพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยพี่น้อง ไป กะสบายดีหรือว่าสวัสดีพี่น้องยามแลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ คลิปนี้กะเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะทุ่ง เลาะทุ่งนาบริเวณรอบๆเถียง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามแลง ตอนแลงมื้อนี้ก็สิมีลมแฮงเติบพี่น้อง เลาะเบิ่งไก่ชนหากินเหยื่อยามแลงอยู่ทุ่งนา กำลังพากันหากินเหยื่ออยู่พี่น้อง สภาพอากาศมื้อนี้ก็สิหนาวแล้วก็มีลมพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ เลาะทุ่งสบายๆ เบิ่งไก่กินเหยื่อแล้วก็เบิ่งงัวกินหญ้าหรือว่าตอเฟือง บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไก่แม่ลูกอ่อน กำลังพาลูกเขี่ยกินเหยื่ออยู่ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มาถ่ายตามทุ่งนา <coughs> ขออภัย ขอโทษขออภัยพี่น้อง กะยังบ่สบายอยู่ เมือเอิ้นไผตา เอิ้นไผไปเมือบ้าน หลานชายพี่น้อง หลานชายขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ไก่แม่ลูกอ่อนกำลังพาลูกเขี่ยกินเหยื่ออยู่พี่น้อง เป็นไก่แม่ชน สามแม่ เฮ็ดมาหยังตา เสียมาหยัง คือว่าสิเอาเฟืองถมมา อากาศดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ดี เป็นบรรยากาศอากาศยามแลง ประมาณ 4 โมง กะ <coughs> สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนใดที่เข้ามาชมคลิปใหม่กะ คลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อ เพื่อข้อยสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป และสำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามแล้วกะขอบใจหลายๆ หรือว่าขอบคุณหลายๆ บ่ว่าสิเป็น FC จากฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ที่เข้ามาติดตามกะขอบใจหลายๆ หรือว่าขอบคุณหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไป ถ้าบ่มี FC กะคือสิบ่มีกำลังใจ กะขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 470 กว่าคนเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจากเถียงออกมาทุ่งนา มื้อนี้กะสิมีลม ลมแฮงเติบพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าลมแฮงกว่ามื้อวาน อากาศกะสิหนาวแหน่ ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณ 5 โมง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ไก่ตัวนี้ก็สิเป็นไก่หนุ่มหล่อ ไก่ชน ไก่กำลังเฮียนขัน นี่ก็ไก่แม่ชน แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไป สุดท้ายก็สิขอกล่าวคำว่า ขอบใจหลายๆ พี่น้องทางฝั่งลาวก็ขอบคุณหลายๆ